โอ้ยแดกสำบายไปอีกหลายมือ เฮ้ย ผู้ใดเปิดไฟวะ โอ้ยแสบตา
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาขโมยเลือดที่คนอื่นบริจาคได้ไงนิสัยไม่ดี
โอ้ย แดกบ่ไป
มานี่เลยมานี่
แดกบ่ไปแดกบ่ไป
ตามมานี่เลย เป็นไงแดกเคยแต่ดูดคนอื่นวันนี้โดนสูบคืนสบายตัวดีไหมล่ะ การบริจาคเลือดถือเป็นการช่วยต่อชีวิตผู้อื่นนอกจากจะได้บุญแล้วที่สำคัญยังได้ถ่ายเลือดเก่าทำให้ร่างกายได้สร้างเลือดใหม่อีกด้วยนะครับ
โอ้ย เราสิเหลืออิหยังไปใส่ซกเล็กละบัดนี้
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
หนุ่มใหญ่เมาขี่รถจักรยานยนต์ตกคลองส่งน้ำ พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ลงไปช่วยหวิดจมน้ำ ชายวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กลางร่มขณะฝนตกหนัก ชนท้ายรถพ่วงบาดเจ็บสาหัส รถเก๋งถอยออกจากร้านค้าถูกรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนท้าย ขณะคนขี่บาดเจ็บขาฉีก นักเรียนโรงเรียนตราษตระการคุณขี่รถจักรยานยนต์ชนกระบะที่เลี้ยวตัดหน้า ขาหัก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวเสียงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com หนุ่มใหญ่เมาขี่รถจักรยานยนต์ตกคลองส่งน้ำ พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ลงไปช่วยหวิดจมน้ำ เมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณคลองส่งน้ำชลประทาน อ่างเก็บน้ำเขาระกำ ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตกคลองส่งน้ำ มีผู้บาดเจ็บ1ราย จากนั้นจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณ 45 ปี อยู่ในสภาพเมาสุรา มีบาดแผลถลอกตามร่างกายและศีรษะแตก ซึ่งพลเมืองดีที่อยู่ใกล้บริเวณที่เกิดเหตุได้ช่วยเหลือขึ้นมาจากคลอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำเชือกผูกกับรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่จจานงงู 892 ตราด แล้วดึงขึ้นมาจากคลอง โดยที่รถจักรยานยนต์ไม่ได้รับความเสียหายมากนัก ยังสามารถขับขี่ได้ ส่วนพลเมืองดีที่ลงไปช่วยเหลือบอกว่า ตนเองเห็นรถจักรยานยนต์ที่มาจากอ่างเก็บน้ำแล้วเลี้ยวมาทางถนนเลียบคลองส่งน้ำ อยู่ๆไฟหน้ารถหายไป ตนเองจึงเดินทางไปดูและพบว่ารถจักรยานยนต์ได้เสียหลักตกลงไปในคลอง จึงได้ช่วยเหลือขึ้นมา
เราก็บอกเขา
เล่าเหตุการณ์ให้ตอนแรกให้ฟัง
ก็เห็นแสงไฟมาครับแล้วจู่ๆแสงไฟมันหาย ก็เลยรีบวิ่งมากัน คิดว่าลงแน่
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยินเสียงพอดีไฟ พอเรารู้ไงไฟมันเลี้ยวมาแล้วจู่ๆไฟมันหาย ก็พอลงไปข้างล่างก็เห็นมอไซค์ทับลุงอยู่ลุงนอนอยู่ฝั่งนู้น
ลุงเขาได้สติไหม
ลุงไม่ได้สติ แล้วเรา
ดูอาการตอนแรกเป็นไง
ก็อยู่แบบแกนิ่งอยู่เฉยๆครับมอไซค์มันทับอยู่ ตัวแฮนด์มันทับตรงหัวใจไง
เมาไหม เมาไหม
อาการแกน่าจะ แล้วเราก็ยกมอไซค์ขึ้นครับแล้วก็ช่วยกันดึงลุง
วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กลางร่มขณะฝนตกหนัก ชนท้ายรถพ่วงได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่หน้าโรงน้ำแข็งเฉลิมพล ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากลูกข่ายกู้ภัยตราด ว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วง และได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ 25-30 ปี สภาพใบหน้ามีเลือดไหลจำนวนมาก เนื่องจากศีรษะแตก เป็นแผลฉกรรจ์ ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจะนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ตรวจสอบในที่เกิดเหตุคาดว่าผู้บาดเจ็บ ขี่รถจักรยานยนต์กลางร่มมาด้วย เนื่องจากมีฝนตก และเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมองไม่เห็นส่วนท้ายของรถพ่วงที่จอดอยู่ ทำให้ชนอย่างแรง ขณะที่รถจักรยานยนต์ยัง ติดคาอยู่กับส่วนท้ายของรถพ่วง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ พร้อมกับบันทึกจุดเกิดเหตุ เพื่อเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลงชดใช้ความเสียหายกันต่อไป รถเก๋งถอยออกจากร้านค้าถูกรถจักรยานยนต์ชนเฉี่ยวท้าย ขณะที่คนขับบาดเจ็บขาฉีก ที่หน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บ จากสาเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถยนต์ พบผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณ 25 ปี มีบาดแผลที่ขาซ้าย เป็นแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถเก๋งคู่กรณีได้ถอยออกจากร้านค้าใกล้เคียงที่เกิดเหตุ ซึ่งมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ระหว่างนั้นรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บได้ขี่มาจากทางบ้านเนินตะแมว ก่อนที่จะเฉี่ยวชนท้ายจนได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามร้อยเวรสภ.เมืองตราดจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลงชดใช้ความเสียหายกันอีกครั้ง
ครับ รถเลย
นักเรียนโรงเรียนตราดตระการคุณ ขี่รถจักรยานยนต์ชนกระบะกลางลำ เหตุเลี้ยวตัดหน้า ส่งผลให้นักเรียนขาหัก เวลา 14:30 น.วันที่ 1 ตุลาคม 2558 ร้อยตำรวจโทนิวสัน พัวพันศรี ร้อยเวรสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดว่า มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถ กระบะที่หน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดตราด ถนนเนินตาแมว มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda GZI กไก่ททงททหาร 160 ตราด ในสภาพล้นติดกับด้านข้างของรถกระบะ Isuzu D-Max บใบไม้บใบไม้ 2089 มหาสารคาม ผู้บาดเจ็บคือนายกิติพงษ์ชัยกิจสิริพันธ์อายุ 15 ปี นักเรียนโรงเรียนตราดตระการคุณ บาดเจ็บที่น่องขาซ้ายขาหักขยับตัวไม่ได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด นายณัฐวุฒิเพื่อนของนายกิติพงศ์ซึ่งเป็นผู้ซ้อนมาด้วยแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บบอกว่าหลังสอบเสร็จกำลังไปหาเพื่อนที่ท่าน้ำเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกระบะเลี้ยวอย่างกระทันหันและไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวจึงทำให้ชนเข้าอย่างจังด้านนายธนินโอวาทอายุ 35 ปีระบุว่ากำลังจะไปรับซื้อหมึกในซอยด้านข้างสำนักงานที่ดินขณะที่เลี้ยวไม่นึกว่าจะมีรถขี่แซงมาประกอบกับมีการตัดต้นไม้บริเวณนั้นทำให้มองไม่เห็น หนุ่มซิ่งเก๋งฮอนด้าแจ๊สหลังเที่ยวดื่มร้านอาหารขากลับจากส่งเพื่อนพุ่งชนต้นไม้รถพลิกคว่ำพังยับคนขับได้รับบาดเจ็บเวลา 2 นาฬิกาคืนที่ผ่านมาร้อยตำรวจโทรมรันศรีไก่พักร้อยเวรสภ.คลองใหญ่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนต้นไม้ริมทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายตรงข้ามกับปั๊มเชลถนนสายคลองใหญ่หาดเล็กหมู่ 6 หลังรับแจ้งจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัย กู้ชีพอบต.คลองใหญ่และออกตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์ชนกับต้นมะยมริมทางจนขาด2ท่อน ส่วนรถยนต์พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าพังยับ ยางล้อด้านหน้าคนขับแตกกระจกด้านข้างแตกกระจกด้านหน้าแตกหลังคายุบ ชิ้นส่วนรถยนต์กระจาย ซึ่งรถยนต์ที่คว่ำเป็นรถยนต์เก๋ง Honda Jazz สีบรอนซ์เทาหมายเลขทะเบียนขไข่คควาย3715 ชลบุรีเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ช่วยกันปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บทราบชื่อต่อมาคือนายพัฒนพงศ์ลีละหักสกุลชายอายุ 31 ปีบาดเจ็บที่ศีรษะแตกเลือดอาบท่วมตัวเลือดไหลกองพื้นโดยนายพัฒนพงศ์อยู่ในอาการเมาสุราจนคุมสติไม่ได้พร้อมเรียกให้คนช่วยตลอดเวลา จากการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ พบว่าบริเวณจุดเกิดเหตุมีหลุมขนาดใหญ่ คาดว่ารถเสียหลักจนพลิกคว่ำและไปฟาดกับต้นมะยม นอกจากนี้ยังพบว่ารถที่คว่ำห่างจากบ้านเรือนประมาณ 3 เมตรเท่านั้น หลังเกิดเหตุเพื่อนของนายพัฒนพงศ์ได้มายังที่เกิดเหตุ พร้อมระบุว่านายพัฒนพงศ์ได้ดื่มสุรากับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลังเลิกแล้วจึงได้ชวนกันกลับ และแวะไปที่ปั๊มปตท.ที่คลองใหญ่เพื่อซื้อมาม่ามานั่งกินกัน แต่นายพัฒนพงศ์ได้ขับรถส่งเพื่อนที่บ้านเจ๊กลัก และขับรถของตนเองกลับบ้านเพียงคนเดียวด้วยความเร็ว และเสียหลักพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ที่ปรึกษาสโมสรตราด FC ให้สตินักเตะ แก้ปัญหาเรื่องเล็กให้มองภาพใหญ่เพื่อสร้างผลงานในอีก 10 เกมที่เหลือ หลังการฝึกซ้อมของตราด FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด นายวิเชียร ทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรกล่าวกับนักเตะตราด FC พร้อมกับสตาฟโค้ชว่าผลการแข่งขันของตราด FC ที่ชนะอ่างทอง FC 2-1 นั้นไม่ได้มาร่วมชมในสนามเนื่องจากติดภารกิจสำคัญที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา แต่ทีมงานได้โทรศัพท์แจ้งผลการแข่งขัน ซึ่งขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้ทีมตราด FC ประสบชัยชนะ แม้บางคนจะค่อนแคระว่าเป็นเรื่องฟุกก็ตาม แต่สิ่งที่สอนให้เห็นก็คือหากตั้งใจและเล่นไม่หยุด รวมถึงจริงจังก็จะประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามก็ยังมีความเสี่ยงที่ตราด FC จะตกไปอยู่ในดิวิชั่น 2
แล้วมันก็แพ้ได้ แต่เพียงแต่บอลตราดเนี่ย คุณไปแพ้เยอะจนกระทั่งมันมีความรู้สึกว่าครึ่งหลังเนี่ย เสร็จ
ใคร
ยุบ อันนี้เขาบอกว่าครึ่งหลังไอ้อ่างทองยุบ
ใคร พอรู้ตัวไหม
ซึ่งมันไม่ใช่อะฟุตบอลมันอยู่ที่ว่า
เปล่าเปล่ารู้ว่าใคร
ใครได้ใครลุกนะครับก็ผมไม่ได้ดูอ่ะ
พอรู้ไหมว่าใคร
นะครับ
นายวิเชียรยังกล่าวอีกว่าสำหรับอนาคตของตราด FC อยากให้นักเตะทุกคนรวมพลังกัน ในการเล่นมากน้อยแค่ไหน การไปเล่นกับทีมนครปฐมและจะยิงได้เท่าไหร่นั้น ขึ้นอยู่กับทุกคนว่าจะทำได้หรือไม่ แต่หากจะตกไปเล่นในดิวิชั่นที่ 2 ก็สามารถรับได้ ซึ่งผู้ที่จะ มาทีมต่อไปต้องเตรียมเรื่องนักเตะ งบประมาณทำทีม ซึ่งต้องทำในวันนี้เพื่อเตรียมการ จากนั้นได้มอบเงิน 100,000 บาทให้กับไกรกิติอินอุเทน หัวหน้าทีมพร้อมบอกล่วงหน้าว่าจะมอบเงินเดือนให้กับนักเตะและสตาฟทุกคน รวมถึงให้เซดูไปหารือปัญหาก่อนเข้ามาเล่น เพื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้จบในเดือนนี้ ผู้ว่าตราดนำประสบกนิกรชาวตราดทุกหมู่เหล่า ถวายราชสักการะ วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายชัน ณ เอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการประชาชนกลุ่มพลังมวลชน สมาชิกเหล่ากาชาดร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันที่ระลึกสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาประชาคมจังหวัดตราด สำหรับพิธีในครั้งนี้จัดขึ้นเนื่องในวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของประสบกนิกรชาวไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วันที่ 1 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันรัฐพิธีที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการและมีหมายกำหนดการให้เป็นประจำทุกปีเช่นเดียวกับเป็นวันที่ระลึกพระมหากษัตริย์รัชกาลอื่นและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะในการดังกล่าว โดยในส่วนกลางคณะรักษาความเรียบร้อยแห่งชาติได้มีมติกำหนดให้มีการจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะในวันรัฐพิธีดังกล่าวณบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชวังสราญรมย์กรุงเทพมหานครขณะที่ส่วนของจังหวัดตราดนั้นจัดพิธีขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านและต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการ ไม่ว่าจะเป็นด้านวรรณกรรม ทรงมีบทพระราชนิพนธ์ที่สำคัญได้แก่ ตำนานเรื่องพระแก้วมรกต ทรงริเริ่มให้การค้นคว้าศิลาจารึกในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ในด้านพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง โดยทรงตั้งธรรมยุติวงศ์ขึ้น เป็นนิกายใหม่ในพระพุทธศาสนาเมื่อปีพุทธศักราช 2337 ในด้านวิทยาศาสตร์ พระองค์ทรงเป็นนักดาราศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำ ในวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2411 ล่วงหน้า 2 ปี ณ ตำบลว่ากอ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระอัจฉริยภาพของพระองค์เป็นที่เลื่องลือ ประชาชนชาวไทยจึงได้ถวายพระราชมัญญานาม ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยผบ.ชก.ตราดคนใหม่ประกาศ 4 ภารกิจ หลังเข้ารับหน้าที่ใหม่ เน้นสร้างความสัมพันธ์กับประเทศกัมพูชา แก้ไขปัญหายาเสพติดและการค้าของเถื่อน พร้อมประกาศรับใช้ประชาชน เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 1 ตุลาคม 2558 ที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด อำเภอเมืองจังหวัดตราด นาวาเอกสมรภูมิจันโท แทนนาวาเอกอนุชานาคทับทิม ผู้บัญชาการชกนย.ตราดคนเก่า ที่เข้าไปรอโปรดเกล้าตำแหน่งที่สูงขึ้น ในกองบัญชาการนาวิกโยธิน ซึ่งหลังรับตำแหน่งใหม่ของนาวาเอกสมรภูมิแล้ว ได้กล่าวกับกำลังพลว่าก่อนที่จะมารับตำแหน่งที่จังหวัดตราดได้รับตำแหน่งทั้งที่ชค.1 และชกนย.ที่ 182 หาดเล็กทำให้รับรู้พื้นที่นี้ดี ซึ่งนโยบายที่ขอเน้นย้ำคือให้กำลังพลนั้นดำเนินการตาม4นโยบายคือขอให้กำลังพลทุกหน่วยรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างเคร่งครัดและทำให้ดีที่สุด 2. เรื่องความมั่นคงภายใน ขอให้กำลังพลเน้นเรื่องการปราบปรามยาเสพติดและของผิดกฎหมายการตัดไม้ทำลายป่ารวมถึงแรงงานต่างด้าว 3. การสร้างความสัมพันธ์กับประเทศกัมพูชาให้ดี เพราะกับประเทศกัมพูชาไม่สามารถแยกออกกันได้ ดังนั้นการอยู่ร่วมกันจึงเป็นเรื่องที่ดีที่สุด และสุดท้ายการช่วยเหลือประชาชนในทุกเรื่อง เช่นน้ำท่วมภัยแล้ง และภารกิจที่ได้มีการร้องขอ นอกจากนี้ยังระบุอีกว่าในการปฏิบัติหน้าที่เบื้องต้นนั้น ขอให้ปฏิบัติตามนโยบายของนาวาเอกอนุชา และขอให้ดำเนินการเป็นไปตามนั้น ซึ่งเป็นภารกิจก่อนที่ผู้บังคับบัญชานาวิกโยธินอีกครั้ง ขณะที่นาวาเอกอนุชากล่าวกับกำลังพลก่อนที่จะอำลาว่า ขอขอบคุณทุกหน่วยที่ทำงานร่วมกันมา1 ปี และสามารถทำภารกิจสำเร็จ รวมถึงไม่มีปัญหาในเรื่องการร้องเรียน และเรื่องเสียหายจึงขอขอบคุณทุกคน ด้านนายสุวัฒน์ ธนุสิน นายกสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด ได้มีการมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับผู้บัญชาการชกนย.ตราดคนใหม่ด้วย ผู้ว่าตราดคนใหม่ลงพื้นที่คลองใหญ่ติดตามความพร้อมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ที่ห้องประชุมศูนย์รวมราชการบ้านหาดเล็ก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ นายชัน ณ เอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนายชันศักดิ์ทวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด รวมทั้งนายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เดินทางลงพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ ติดตามความพร้อมในการพัฒนาพื้นที่ สู่เขตพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมจากนั้นผู้ว่าตราดได้ลงพื้นที่จุดผ่านแดนบ้านหาดเล็ก และพื้นที่เชื่อมโยงในการขนส่งสินค้าจังหวัดเกาะกง ราชอาณาจักรกัมพูชา พร้อมทั้งร่วมติดตามความคืบหน้าในการดำเนินโครงการท่าเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ ที่กรมเจ้าท่าเป็นเจ้าภาพดำเนินการ และคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปีนี้ นอกจากนี้คณะยังได้ลงพื้นที่บ่อขยะไพลิน ที่จะมีโครงการกำจัดขยะตกค้างสะสมกว่า 50,000 ตัน รวมทั้งการก่อสร้างโรงคัดแยกขยะจำกัดขยะในอนาคตอันใกล้ อย่างไรก็ตามคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังได้ตรวจสินค้าของด่านศุลกากรคลองใหญ่ที่กำลังดำเนินการวางระบบสื่อสารก่อนที่จะเปิดใช้งานเพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษและการเข้าประชาคมอาเซียน อย่างไรก็ตามจากสภาพทางกายภาพของพื้นที่คลองใหญ่ พื้นที่รวมทั้งองค์ประกอบอื่นของพื้นที่ พบว่าจังหวัดตราดมีความเหมาะสมที่จะเป็นรูปกลุ่มเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมเชิงบริการเน้นการส่งเสริมเรื่องของการเชื่อมต่อการท่องเที่ยว การพัฒนาระบบโลจิสติกส์เพื่อรองรับการขนส่งกระจายสินค้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052